สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรม Garnier Super ยู วี แดดเวอร์วัง have fun ยังไงก็ไม่กลัว และวันนี้ปาร์ตี้สนุกๆของเราสไตล์แคมปิ้งเรากำลังจะพาทุกคนไปพบกับสาวสวยหน้าใสอีกเช่นเคย จะเป็นใครไปไม่ได้ น้องเก้าสุภัสค่ะ สวัสดีค่ะน้องเก้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วเนาะวันนี้น้องเก้ามีอะไรพิเศษมาให้พวกเราเอ่ย
ค่ะ โอ้วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่แบบไลฟ์นะคะ แล้วก็มีพี่โอ๊ตนะคะ มีนนทนนท์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราเลยนะคะ Garnier Super ยู วี นะคะ ตัวนี้นี่
อ่าตัวพิเศษของเราเลยวันนี้เนาะสองครั้งที่เราผ่านมามีทั้ง
ใช่เลยค่ะ
indoor แล้วก็ outdoor เนาะแต่วันนี้พิเศษสุดเลยมีการแบบว่าจัดแคมปิ้งกลางแสงแดดผ่าแดดขนาดนี้แปลว่าเราต้องมีอะไรพิเศษพิเศษใช่ไหมน้องเก้า
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราไม่กลัวเลยนะคะ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ Garnier Super ยู วี นะคะอย่างที่บอกกันนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยคือนอกจากที่เป็นแบบกันแดดทั่วไปปกตินะคะ ยังมีวิตามินซีนะคะ ช่วยทำให้ผิวเนี่ยไม่หมองคล้ำนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้แบบริ้วรอยจุดด่างดำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันดูจางลงด้วยนะคะ
มีแบบว่าตัวช่วยปังปุริเยขนาดเนี้ยวันนี้น้องเก้าเลยดูไม่กลัวแดดไม่แคร์แดดเลยใช่ไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ แล้วเราก็แจกให้ทุกคนในงานใช้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยจะไม่มีใครที่ผิวหมองคล้ำเลยค่ะ พูดถึงเรื่องแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวเนี้ยคือแบบครอบคลุมสุดแล้ว คือทาตัวได้ด้วยนะ แต่ถ้าไม่กลัวเปลืองก็คือซื้อมาหลายอย่าง
น้องเก้ามีกิจกรรมแบบว่ากลางแจ้งที่แบบทำบ่อยๆหรือว่ามีทำอะไรบ้างไหม
ก็อาจจะเป็นแบบพวกดำน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาไปดำน้ำเนี่ยต้องออกแดด ก็ต้องพกตัวนี้ทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่า Garnier Super ยู วี เขาเนี่ยไม่ใช่แค่กันแดดนะคะ ผสมวิตามินซีเข้าไปด้วย ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะไม่หมองคล้ำลงไปนะคะ แล้วก็วิตามินซีตัวเนี้ยนะคะ ก็ช่วยเรื่องจุดด่างดำหรือเวลาเจอแดดเนี่ยเราจะต้อง protect ผิวใช่ไหม อาจจะเป็นแบบกระเกระจุดด่างดำหรืออะไรรอยแผลเป็นจากสิวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือช่วยได้จางด้วย
วันนี้ได้ข่าวว่าในกิจกรรมที่รอเราอยู่เนี่ยเป็นพิธีกรด้วยนั่งคุยกับพี่โอ๊ตด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืมขายเก่งขึ้นนะคะน้องเก้าและทุกครั้งที่เรามาเจอกันก็จะมีเกมสนุกๆเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมีเกมให้น้องเก้าเล่นชื่อเกมว่าถามไวตอบไว
ทำไมต่อไว
อ่าจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการไปแคมป์
โอเคค่ะ
อ่าพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมนะอ่าเริ่มเลยเขาค้อหรือเขาใหญ่
เขาค้อ
กางเต็นท์หรือเตรียมอาหาร
กางเต็นท์
พระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกค่ะ
โพลารอยด์หรือกล้องฟิล์ม
โพลารอยด์ค่ะ
ไปกับเพื่อนหรือไปกับคนรู้ใจ
ไปกับเพื่อนค่ะ
บาร์บีคิวหรือหมูกระทะ
หมูกระทะค่ะ
ดูดาวหรือเล่นรอบกองไฟ
เอ่อ ดูดาวค่ะ
กาแฟดริปหรือพร้อมชง
กาแฟดริปค่ะ
เดินป่าหรือล่องแก่ง
ล่องแก่งค่ะ
เสียงน้ำตกหรือนกร้อง
เสียงน้ำตกค่ะ
เจอหมีหรือหนีเสือ
เจอหมี
<laughs> เจอเจอหมีนะแดดออกหรือหมอกลง
แดดออกค่ะ เพราะว่าเรามี Garnier Super ยู วี นะคะ ขายของมากๆเลย
โอเคสุดท้ายเลยอยากให้น้องเก้าฝากถึงเยาวรุ่นเมืองทิพย์ทุกคนแบบว่าเป็นเวอร์ชันของพี่หญิงลีนิดนึงเกี่ยวกับการนิเย่ของเรานะ
ก็ฝากถึงทุกคนเยาวรุ่นเมืองทิพย์นะคะ อย่าลืมนะ Garnier Super ยู วี
อย่าลืมนะน้องนะ
เก่งมากๆเล
โอเคขอบคุณค่ะ
ย
มันคงไม่เร็วเกินไป อยากจะบอกว่ารักรักพี่ทั้งหมดใจรีบบูสให้หน้าพุ่งก่อนที่พี่จะจากไปนับหนึ่งสองสามสวยพุ่ง
สวัสดีค่ะน้องนนท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
วันนี้เป็นไงบ้างได้เจอกับน้องๆแฟนคลับแล้วก็แบบว่าบรรยากาศในงานวันนี้ค่ะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าดีใจมากครับ ดีใจมากขอบคุณทางการ์นิเย่มากนะที่เปิดโอกาสนะครับให้ผมแล้วก็แฟนๆได้เข้ามาเล่นกิจกรรมกัน ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนเลยครับ บรรยากาศ โอ้โห ประเทศไทยมากนะฮะ ขาดแต่อูฐเท่านั้นเอง ใช่
วันนี้เป็นปาร์ตี้กลางแดดครั้งแรกของน้องนนท์ป่ะ
ใช่เป็นปาร์ตี้กลางแดดครั้งแรก อย่างที่เราบอกกันนะ คือถ้าเกิดเราไม่ได้ตัวช่วยอย่างการ์นิเย่เนี่ย ผมว่าก็น้อยคนมากที่แบบอยากจะออกแดดอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือไม่มีใครกลัวเลย เพราะแน่นอนว่าเราก็เราก็มากับการ์นิเย่ครับ
แล้วปกติน้องนนท์มีกิจกรรมแบบกลางแจ้งอะไรไหม
ก็จะมีไปแคมปิ้งนี่แหละ แต่เราก็จะไปกับกลุ่มของล้อเดียวไฟฟ้าที่เป็นสมาคมเลยครับ
อ๋อ
กับพี่ๆเพื่อนๆเขา ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่สนุกอะ สนุกมาก แล้วก็หลังจากที่ได้รับตัวช่วยอย่างการ์นิเย่เข้าไปเนี่ย ก็ทำให้บรรยากาศของการแคมปิ้งของเราเนี่ย เราสามารถออกไปใน daytime ได้ด้วย
แล้วผู้ชายอย่างเรานี่คือกลัวแดดไหม
กลัว
กลัวแดดเนาะ
ผมกลัวนะ คือ คือไม่ได้กลัวเรื่องสีผิวหรืออะไรครับ แต่กลัวเรื่องของความร้อนต่างๆ แล้วก็กลัวว่าถ้ามันคล้ำไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่อย่างการ์นิเย่ซูเปอร์ ยู วี เนี่ยเขามีวิตามินซีด้วย ซึ่งมันก็ช่วยในการฟื้นฟูของเราด้วย
ถ้าสมมุติว่าจะให้น้องนนท์เลือกอีกหนึ่งอันที่แบบว่าทำให้เราคลายร้อนได้แบบป้องกัน ยู วี หรืออะไรอย่างเงี้ยจะเลือกอะไรเอ่ย
ร่มก็ดีนะ
อ่ะร่มเนาะ
ร่มก็ดี เดี๋ยวนี้มันมีร่มแบบมีไอน้ำด้วยอ่ะคือเปิดร่มเข้ามาแล้วก็ใส่น้ำที่ด้ามจับเลย
เหรอ
แล้วก็มันก็จะยิงเป็นไอน้ำ
ใจร่มๆอ่ะ
เออ มันเย็นด้วย อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าแช่น้ำไม่งั้นหน้าเปียกกันหมดเลย
เมื่อกี้เราไปได้คุยกับน้องก้าวมาแล้วว่า สมมติเขาจะไปแคมป์เนี่ยเขาจะมีแบบว่า item ต่างๆของเขาเรามาทายกันดีกว่าว่าน้องก้าวจะเลือกอะไรไปที่ไหนข้อที่หนึ่งสมมุติว่าน้องก้าวเลือกได้ไปแคมป์เนี่ยน้องก้าวอยากไปที่ไหนระหว่างทะเลป่าหรือภูเขา
ได้เห็น Instagram ของพี่ก้าวล่าสุด จะเห็นผ่านๆอยู่เขาไปทะเล แต่น้อยมากนะ น่าจะเป็นทะเลหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ได้ไปนานเขาก็น่าจะอยากไป ทะเลครับ
จะเลือกเป็นภูเขาค่ะ เป็นภูเขาภูเขา
ผิดครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่ไปทะเลเหรอ
โอเคแล้วนอกจากสถานที่แล้วเนาะถ้าจะไปแคมปิ้งเนี่ยน้องก้าวจะเลือก
ทำไมอ่ะ
item อะไรไปแคมป์กับเราสาม item
อ่าเต็นท์ก่อน เพราะมันต้องมีที่นอน มีอาหารโอ่งเนื้อหมู หมูกระทะ อะไรอย่างเงี้ย แคมปิ้งอะ feel ดี แล้วก็มีรถด้วย คิดว่าสามอย่างมั้ง ต้องเอาไปอยู่แล้ว
เราไปดูกันดีกว่าว่าน้องก้าวอ่ะจะเอาอะไรไปสาม item สำหรับแคมป์ของเรา
ได้ครับ
หมวกแล้วก็เสื้อกัน ยู วี อันสุดท้ายก็ต้องเป็นครีมกันแดดค่ะ
ทีนี้สุดท้ายเลยเรามาเล่นเกมสนุกๆกันน้องนนท์
ครับ
เราจะให้น้องนนท์เนี่ยพูดถึงสิ่งที่มันแก้ร้อนมีอะไรบ้างที่มันแก้ร้อนให้เยอะที่สุดพี่ให้เวลาสิบห้าวินาที
อ่า ได้
ลองดูว่าได้กี่คำกันอ้าวเริ่ม
น้ำแข็ง ร่ม พัดลม แอร์ สเปรย์เย็น เอ่อ การ์นิเย่ซุปเปอร์ยูวี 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 การ์นิเย่ซุปเปอร์ยูวี
หมดเวลา
เฮ้ย เก่งว่ะผม
เก่งมากเลยจริงๆแล้วเรามีแค่
ผมเลยอ่ะ การ์นิเย่ซุปเปอร์ยูวี
อ่าขายเก่งอันดับสองฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมคะ
ฝากอะไรเหรอครับ ก็จริงๆ ฝากการ์นิเย่ซูเปอร์ยูวีไว้ด้วยนะ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้น แล้วก็แฟนๆอุดหนุนนะ เพราะว่าจะได้เจอกันในรอบต่อๆไปด้วย วันนี้ก็เป็นปาร์ตี้กลางแดดครั้งแรกของนนท์เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางการ์นิเย่ด้วย อยากให้มีครั้งต่อไปด้วย แล้วก็รวมไปถึงพี่โอ๊ตวันนี้ด้วยก็สนุกมาก พี่ก้าวด้วยก็ขอบคุณมากครับ
สุดยอดแป๊บนึงมึงไม่เอาไมค์มาด้วยเราไมค์ไมค์โอ้โห มึงเข้าวงการ
โทษที
โอ้โห
เพิ่งเข้าวงการเมื่อวานเดี๋ยวไม่เป็นไรพรุ่งพรุ่งนี้ออกแล้ว แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
สวยพุ่งเพราะว่ามุมเป็นแฟนพี่จะไม่มีจุดกันกลางระหว่างเราไม่มีอะไร
ฝากถึงแฟนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ตัวนี้นะคะพกติดตัวไว้ตลอดเวลานะคะ คือ Garnier Super ยู วี นะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยได้เรื่องแบบของความหมองคล้ำด้วยนะคะ มีวิตามินซีช่วยบำรุงนะคะ แล้วก็ช่องทางนะคะของ Garnier นะคะ ก็จะมี YouTube Facebook นะคะ Twitter และอย่าลืมนะคะไปตาม follow Garnier นะคะ Official ใน Lazada นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นอะไรตลอดตลอดเลยนะคะ ให้สำหรับผู้บริโภคอย่างพวกเรานะคะ
ไม่ต้องเก็บไว้ในใจ อีกเลย